คือหอดูดาวของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศแหละค่ะที่คงจะหาดูได้ยากเนี่ยในทุกวันนี้นะคะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวนะคะดิฉันนะคะก็อยู่ที่บริเวณอาคารวิชาการค่ะนี้นะคะก็ไม่ว่าจะ มองไปทางไหนนะคะก็มี บรรยากาศของน้ำนะคะที่ยังคงครึงขังอยู่นะคะแม้ว่าตอนนี้นะคะท้องฟ้าจะเริ่มเปิดแล้วนะคะบรรยากาศจะเริ่ม สดใสมากขึ้นไม่มีในส่วนของฝนนะคะแต่ว่าถ้าเรา ซูมไปนะคะสามร้อยหกสิบองศานะคะรอบๆของ ผู้สื่อข่าวเองนะคะก็จะพบว่ามีน้ำอยู่มากเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะก็เรากำลังเดินทางไปที่หน้าอาคารวิชาการหกนะคะ ค่ะก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเลยค่ะทุกสิ่งนะคะก็ต้องปรับตัวค่ะเหมือนกับกิ้งกือนะคะที่อยู่ตามเสานะคะต่างๆนะคะก็ต้องหา ที่หลบภัยเพื่อเอาตัวรอดนะคะแม้ว่าจะน่าขยะแขยงก็ตามนะคะแต่ว่ามันก็ ไม่รู้จะทำเหมือนทำยังไงเหมือนกันนะคะก็เหมือนกับคนเราเลยค่ะที่ต้องหา ที่อยู่นะคะเพื่อเอาตัวรอดนะคะ